โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมไปชนะวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Happy Room นะครับผม นะครับ ก็เว็บนี้เดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์ไว้ได้ description นะครับผม ก็อย่างแรกเลื่อนลงมากดที่ลิงก์เมกาแรกเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็รอนะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดไปนะครับ นะครับ ก็ คุณกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ สีดำๆนี่ครับ พอคุณ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะ ให้คุณ ทำการ แตกไฟล์นะครับ แยกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ ก็รอมันแยกไฟล์ไปนะครับ นี้นะก็จะได้แล้ว อย่างแรกก็ให้คุณไปโหลด3อันนี้ไปก่อน3อันนี้ก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ได้ ก็คุณอยากให้มัน กดเล่นบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ ให้คุณ ทำกดคลิกขวาที่ Happy Room คลิกช็อตเขานะครับ และ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ลบอันนี้ไป นะครับ ก็เป็นชื่อแล้วแต่ชื่อที่ท่านผู้ชมจะตั้งเลยนะครับ ผมจะเอา Happy Room ธรรมดานะครับผม นี้นะครับ ผมจะเอา ฟ้าแล้วกันนะครับ นี้เลย ก็กดเล่นไปนะครับ มันก็จะไปกินจะเป็นเกมแบบนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าผมก็ จะมาสอนแฮ็กนะครับด้วย Cheat Engine นะครับผม ก็รอมันไปก่อนนะครับ นี่ครับผมก็โปรไปแล้วนะเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาโปรให้ดูนะครับ ก็มันจะเป็นเกมแบบนี้ครับเห็นไหมครับ เป็นเกมให้ทำลายอะไรแบบนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบ การดาวน์โหลดเกมในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ